สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ วันนี้คนพลัดถิ่นหากินหลังคันมาแอ่วผ่อหมอลำนะครับ คนภาคเหนือนะครับ จะมาดูหมอลำนะครับ อันนี้ก็มาที่สระบุรีนะครับ แถวที่ทำงานเก่านะครับ แต่ที่เก่าที่เดิมที่เคยทำคลิปนะครับ บัตร 200 บาทนะครับ คนก็เริ่มนักอยู่นะครับ ของกินนักนะครับ
แล้วผมก็ไปซื้อมาใหม่แล้ว
ผมพ่อค้าแม่ค้านักนะครับ หลังจากที่จอมป่ามาแล้วนะครับ ก็มาแอ่วผ่อหมอลำนะครับ มาพักผ่อนพ่องนะครับ ทำแต่งานนะครับ มาผ่อนคลายพ่องนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็นักนะครับ ร้านค้านักนะครับ นี่มาแล้ว หมอลำน้อย หมอลำน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ นะครับ มาแล้วครับ ซุปเปอร์สตาร์นะครับ ของหมอลำนะครับ มาแล้วครับ ซุปเปอร์สตาร์น้อยนะครับ เก่งนะครับ อายุยังน้อยอยู่นะครับ
ครับผม น้ำหอมอย่างดีเลย ลูกสาวฉีดหัวด้วยครับ
อายุน้อยแต่เก่งนะครับ ทำงานหาเงินให้พ่อให้แม่ได้นักนะครับ ครับ เดี๋ยวเข้าไปม่วนกันทางในนะครับ มาแล้วครับ มาดูหมอลำนะครับ
อ้าว เข้ามา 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 ไหนอะ ไป ปั๊มทำไม เขาไม่พูด
มาก่อนได้หน้า
เรียบร้อยครับ ครับ มาแล้วครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คนเหนือมาดูหมอลำนะครับ เมินนานจะได้มาดูเตื้อนะครับ
ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ ช่างภาพแก้บทหมอสามอย่างนำ เสียงใจที่มี บอกกับความฝัน พร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักส่วนยืนยงหมอลำ นักร้องหมอลำ เพิ่นหาอีหลาหมอลำ ได้บ่ พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เป็นบาง ว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ เรียนร้องเรียนร้องหมอลำเพิ่นว่าลำเทื่อนี้ FC นำเขา มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ลาบ่มาฮอดดอกเด้อ ขอบคุณเด้อใจที่เชิญน้อง ดอกอายสมัยใจคนไทยคนตามกินดอกอายสมัยใจคนไทยคนตามมันมาตักตักตักอยู่พอแทนจะรอกับใจใจลงมาง่ายมันใจมาแล้วหัวใจเดียวใช้เป็นคนไม่ยามใจอายสิไปได้บ่น้อ จอดอยู่เป็นเจ้าสาวแต่แฟนของเราเรื่องเจ้าสาวคนใหม่ แจกบัตรเชิญมาแล้วใจเราไปก็คงไม่ไหวต้องหัวเราะให้กันมาไม่ต้องไปคิดน้องแพ้ น้องคงแพ้ไม่เห็นใจมันไม่น่าทำหัวใจที่ขาดไปยืนขาสั่นว่าเด้อ พอไปสนพอดีในวัดมีคนคนสาพอไปสนพอดีในวัดมีคนคนสาว่าแต่ขันไปแต่ซองทางที่น้องไปซอยน้องเฮาเอาเฮานำเจ้าของเพื่อจะลงเสียงหัวเสียงหัวยามอยู่กันไปเลยนะกันเจ้าส่งมา มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้าเอ้ยมาพร้อมดวงใจ อยากได้บทเพลงอวยพร อยากเอามือสอนเวลาฟ้อนให้ แต่กลัวน้ำตาไหล อดใจไม่ไหว น้ำลายงานบุญ
และคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำ ไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท่องดินและถิ่นนา แต่ภาพทรงจำ ไม่มีวันเลือนหายไป ถึง ที่แห่งนั้นงามดังฝันผู้คนเทพธิดา สู่สวรรค์ สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า